อันนี้ก็สิเป็นกองหลอนเนาะพี่น้องกองหลอนรักษาความปลอดภัยในงานบุญบั้งไฟเนาะก็สิใส่สุดลายเต็มยศเลยเนาะพี่น้องแต่ก่อนนะเห็นพายปืนนะพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้บ่ได้พายแล้วเนาะ โปตะกี้พายปืนนี่อ่ามันจะโหดเกินไป นะทุกมื้อนี่ก็ใส่ชุดลายธรรมดาเนาะ กราบสบายดีพี่น้องฝั่งลาวและสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วเนาะมื้อนี้มาพ้อกันในวันที่สามเดือนพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะมื้อนี้บ่าวพรก็สิเดินทางไปบ้านน้ำพุเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะเพราะว่าบ้านน้ำพุมื้อนี้นะมีงานบุญบั้งไฟเนาะพี่น้องเพราะว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องชมบรรยากาศภายในงานเนาะว่าในงานก็เจ้าคายยังแน่เนาะพี่น้องถ้ามีโอกาสบ่าวพรก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปซิมไปซิมของกินในงานบุญนั่นแหละเนาะพี่น้องว่า อ่าพี่น้องเคยกินบ่อาหารแบบอยู่ฝั่งนี้เนาะมื้อนี้ก็บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะเพราะว่าเมื่อวานวันที่สองก็เฮ็ดให้ฝนตกเนาะพี่น้องแล้วก็ฝนรินเมื่อวานนี่ก็หนาวเนาะมื้อนี้ก็คือกันเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็บรรยากาศมีฝนปรอยๆแล้วก็บรรยากาศหนาวเนาะ บ่าวพรก็แปลกแปลกปีนี้แหละเนาะพี่น้องปีนี้เทิงหนาว หนาวรายเดือนอะไรแล้วก็บ่ฮ้อนปีนี้เนาะฮ้อนชั่วคราวซื่อแล้วก็เริ่มมีฝนตกอีกแล้วเนาะพี่น้อง อากาศเปลี่ยนไปเนาะอากาศเปลี่ยนไป ปกติดีเดือนนี้นะอากาศจะร้อนจนฮอดเดือนอันมิถุนาเนาะแต่ปีนี้อากาศเปลี่ยนไปเนาะพี่น้องอากาศเย็น ถือว่าโอเคเนาะเฮ็ดให้ประหยัดไฟอากาศเย็นเพราะว่าช่วงนี้ก็ไฟค่าไฟก็แพงเนาะเอาละพ่อพี่น้องบ่าวพรก็สิเดินทางไปเที่ยวงานบุญบั้งไฟบ้านน้ำพุเนาะไปพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวนำกันเนาะ ตอนนี้บ่าวพรกำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่บ้านน้ำพุเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้น่ะฝนลิ้นเนาะฝนไปปล่อย แต่บ่ค่อยแห้งดอกแบบไปปล่อยลิ้นๆจักหน่อยหนึ่งเนาะ ทางมึงแน่พ่อพี่น้องป๊าดโตเปื้อนอะไรเนาะ ซ้ำกันกับอัน ฤดูฝนเลยเนาะ แน่ บ้านน้ำพุไปอีกประมาณจักสิบกิโลก็ถึงแล้วเนี่ย ป่าแถวนี้ก็ค่อนข้างจะยังหลายนะพี่น้องเป็นดง เฮ็ดนี่ก็จักว่าสิเริ่มออกแล้วบ่จักเนาะ ฝนตกแบบนี้ แล่นไวบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าย้านขี้ตม ขี้ตมดีดใส่ เอาละพ่อพี่น้องตอนนี้บ่าวพรก็มาฮอดบ้านน้ำพุเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งงานบุญก็สิอยู่ทางด้านหน้าของบ่าวพรนี่แหละเนาะ ก็สิเห็นเขาเจ้าขายเครื่องขายของอยู่เนาะบ่าวพรก็สิมุ่งหน้าเข้าในวัดก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าเข้าไปหาส้นฝนก่อนเพราะว่าฝนตกแฮงกว่าเก่าอีกเนาะพี่น้องบ่าวพรก็สิขับอ่ารถเข้าวัดก่อนเลยเนาะซึ่งผู้คนก็ยังเลาะอยู่เนาะพี่น้องยังเลาะลิ้นอยู่เพราะว่าฝนตกก็ได้เพราะว่าอ่าเป็นงานบุญสุดท้ายเนาะบางคนก็ฝนตกก็บ่ย้านแบบนี้หั้นนะแบบว่าอยากลิ้นหลังจากงานบุญนี้จบก็เป็นการลงไร่ลงนาหั้นนะบางคนก็ฝนก็บ่ถอยเนาะพ่อค้าแม่ค้าก็ขายเครื่องก็บ่ถอยเนาะเพราะว่าหาเงินช่วงสุดท้ายเนาะพี่น้องเอาละบ่าวพรก็สิมุ่งหน้าเข้าในวัดก่อนเนาะไปหาที่ส้นก่อน สิ่งที่พี่น้องเห็นมัวๆในหน้าจอนี่คือมิดฝนเด้อพ่อแม่พี่น้องมิดฝนติดเลนส์กล้องของบ่าวพรเนาะเพราะว่าบ่าวพรถ่ายแข่งฝนน่ะนะ วัดก็เนาะมาลี้ฝนมาส้นฝนอยู่ในวัดเนาะพี่น้องเพราะว่าฝน มาฮอดวัดแฮงๆเนาะพี่น้องฝนนี่ป๊าดโต เปียกเบิดเนาะพี่น้องตนโต ฝนตกเฮ็ดเช่นแม่ค้าชาวขายขายในงานบุญเนาะเพราะว่าเป็นบุญเดือนสุดท้ายแล้วเป็นบุญสุดท้ายของของปีแล้วเนาะพี่น้อง แม่ค้าชาวขายก็ค่อนข้างจะบ่อยากถูกใจปานใดดอกเพราะว่าฝนตกเนาะ เพราะว่าปกตินี่ฝนบ่ค่อยตกเนาะ ถ้าตกแบบนี้แล้วก็คนก็บ่ค่อยหลายเนาะพี่น้องเห็นแต่ร้านค้าหลายกว่าที่บ่พรขับรถเข้ามาเนาะ ตอนนี้บ่พรก็มาส้นฝนอยู่ในหอแจกเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะ นี่เนาะ มาส้นฝนนะนี่เนาะพี่น้อง แน่ฝนฝนแห้งๆเนาะโอ้ ตอนนี้บ่าวพรก็มาเจอคนที่เฮ็ดช่อง YouTube คือกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นช่องจางเกมเมอร์
สบายดี
แล้วก็ช่องหนุ่มนา
สวัสดีพี่น้อง
ตอนนี้กำลังสิไป
พากินพาเที่ยวเนาะ
ตอนนี้เหรอตอนนี้เฮาสิลงไปวัดเนาะไปเบิ่งแห่บั้งไฟ
ลงไปบัตร ไปแห่บั้งไฟ
เพราะว่าส้นพ้นมาก็ประมาณสองชั่วโมงอะเนาะ
แม่นแม่น
อ๋อ
ฝนตกลิ้นมื้อนี้เบิดมื้อ
ก็ตาม
ฝนตกลิ้นพี่น้องเลย
ตามเก่าตามเคยเนาะ
ยังอยู่ในแมว
อ่า ตอนนี้เฮาก็มันเป็นเวลาเท่าไหร่เลย ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วเด้อนี่
บ่าว
อันนี้ก็
อายูโซสตูดิโอเนาะ
มีช่องเก่าช่องใหม่
หลังจากมาแต่ผักส้นผลเนาะพี่น้องในเฮือนน่ะคนที่รู้จักเนาะก็สิลงไปวัดอีกเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังขี่รถลงวัดเนาะพี่น้องเพราะว่าสิลงไปเบิ่งก็เจ้าจูดบั้งไฟแล้วบ่เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองเนาะปกติก็เจ้าจะจูดบั้งไฟนี่บ่ายหนึ่งห้าบ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้เนาะพี่น้องแล้วแต่บั้งไฟน้อยบั้งไฟหลายเนาะ ได้ยินข่าวว่าหมู่บ้านนี่เนาะพี่น้องว่ามีบั้งไฟหลายเนาะมาพร้อมกันสิลงไปเบิ่งเนาะ นี่เนาะพี่น้องป๊อฝนตกคนกับบ่ถอยเนาะความว่าคนอยากลิ้น คือประพรนี่ก็มาแบบ มาจากภาคพ่อพี่น้องมาเบิ่งแน่บรรยากาศเนาะ
เฮ้ย จะไปไหนต่อ
เข้ากูแล้ว
กินน้ำมะพร้าวเนาะ
เอาเด้อ นั่งกัน ป๊าดตัวพี่น้องมึงแน่ทาง ความว่าอันคนอยากลิ้นบุญบั้งไฟเนาะ ทางเปื้อนเขาก็บ่ได้ บ่ได้ถอยเนาะพี่น้องนี่ ทางเปื้อน อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศอ่าทุ่งนาเนาะพี่น้อง เพราะว่า ห้างบั้งไฟจะอยู่ทุ่งนาเนาะนี่เด่นนี่ คนก็ค่อนข้างจะหลายเนาะ มาลิ้นบุญบั้งไฟเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็บ่ได้ท่าเบิ่งดอกเนาะเพราะว่าเขาเจ้าจูดนี่ สามสี่ โมงแลงเขาเจ้าจูดบั้งไฟเนาะพี่น้องบ่าวพรก็คือสิเมือแล้วล่ะเนาะ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องก็น่าจะเคยเห็นแล้วบั้งไฟเนาะบ่าวพรก็เลยสิบ่พาพ่อพี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่าถ้าท่าไปก็ห้าโมงหกโมงเนาะพี่น้องจังจูดเบิดหั้นนะแบบว่าคล้ายๆแบบว่าเขาเจ้าหน่วงเวลาไว้เนาะพี่น้องหน่วงเวลาไว้แบบบ่อยากให้คนเมืออยากให้เขาเจ้าอยากให้คนงานงานบุญนี่อยู่นำกันจนฮอดค่ำพอยามมื้อแลงก็มีอ่า ลำเรื่องหั้นนะพี่น้องน้องบ่พรก็สิได้ขอตัวเมือแหละเนาะบัดนี้เนาะ ฝนก็ตกเนาะพี่น้องถ้ารอฮอดค่ำก็บ่ไหวดอกเนาะ ตอนนี้กำลังเอาบั้งไฟใหญ่ใหญ่สุดในงานนี่ละมั้งเนาะพี่น้องกันเด้ กำลังเอาขึ้น สองคนยอเนาะ ก็ค่อนข้างจะหนักพอสมควรอยู่ เดี๋ยวถ้ารุ่นบั้งนี่เนาะพี่น้องบ่าวพรมามื้อนี้ก็รุ่นบ่าวบ่าวพรมามื้อนี้ก็ ก็ถ่ายแต่บั้งเดียวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็คือจบเลยเนาะนี่รอเบิ่งรุ่นนี่เนาะพี่น้องรอเบิ่งบั้งนี่เนาะ อยู่ฝั่งลาวก็เจ้าจะอยากจับจูดแล้วเนาะพี่น้องแต่บ่าวพรคิดว่าเขาเจ้าประมาทเกินเนาะ เพราะว่าเขาคิดว่ามันบ่แตกบ่หยังนะ บางคนคิดว่าบั้งไฟสร้างบั้งไฟสร้างนี่ต้องบ่แตกอยู่ดีอิหยังประมาณนี้ถ้าบั้งไฟตำเองแล้วมันสิแตกอิหยังประมาณนี้เพิ่นเว้าเนาะ แต่ก็บ่าวพรเบิ่งแล้วก็น่าจะอยากประมาทเกินเนาะ อันนี้ก็สิเป็นกงล้อนเนาะพี่น้อง กงล้อนคอยให้แบบว่ากงล้อนแบบว่า รักษาความปลอดภัยในงานบุญบั้งไฟเนาะ ก็สิใส่สุดลายเต็มยศเลยเนาะพี่น้อง แต่แต่ก่อนนะเห็นพายปืนนะพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้บ่ได้พายแล้วเนาะ เพราะตะกี้พายปืนนี่อ่ามันจะโหดเกินไป นะทุกมื้อนี่ก็ใส่ชุดลายธรรมดาเนาะ เอาละพ่อพี่น้องตอนนี้บ่าวพรก็กำลังเดินทางกลับเฮือนเนาะเพราะว่าเบิ่งบั้งไฟบั้งเดียวพอเนาะเพราะว่าบั้งไฟก็คือคือกันนั่นแหละการขึ้นกันหยังเนาะพี่น้อง เพราะว่าฝนตกอยู่บ่ได้ดอกหนาวแฮงเนาะเมือดีกว่าเนาะพี่น้อง หลังจากการกลับมากับบ่าวพรก็สิพาพ่อพี่น้อง ชมบรรยากาศทางกลับทางเข้าบ้านบ่าวพรอีกครั้งเนาะ ตอนนี้เราก็ฮอดบ้านหลักสามเนาะพี่น้องหลายๆคนก็สิว่าบ่าวพรคือบ่เห็นอันอ่าขับรถกระบะคือเขาเจ้าบ่าวพรก็บ่ค่อยอยากขับดอกเนาะพี่น้องเพราะว่ามันบ่ค่อยสะดวกเส้นทางหั้นนะเส้นทางเป็นขุมเป็นบ่อแบบนี้มันแล่นบ่ไหวเนาะเพราะรถจักรมันไวกว่ามันซิกแซกง่ายกว่าเนาะ เอาลุยได้ค่อนข้างดีกว่าเพราะว่าขับโตนไปโลดเนาะถ้าเป็นรถสี่ตีนแล้วมันงงเง่งงเง่งสำหรับบ่าวพรแล้วมันบ่ค่อยสะดวก แล้วก็แถมเปลืองน้ำมันโคตรๆเนาะขนาดบ่าวพรขับรถจักรแท้ๆก็ยังบ่อยากมีปัญญาเติมน้ำมันแหละเนาะพี่น้องแต่ก่อนน่ะเติมน้ำมันเต็มถังน่ะราคาแค่ สองหมื่น กีบหนึ่งแต่พอมาปัจจุบันนี่ ห้าหมื่น กีบยังบ่อยากเต็มถังเนาะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวพรกับมาฮอดเส้นทางหมู่บ้านบ่าวพรแล้วเนาะพี่น้องบ่าวพรกับสิพาพ่อแม่พี่น้อง ทุกทุกท่านชมบรรยากาศช่วงฝนไปปล่อยเนาะ คือตอนนี้กับฝนไปปล่อยลินลินแห้งกว่าเก่าเนาะพี่น้องตอนที่บ่าวพรอยู่บ้านน้ำพุเนาะบ่ค่อยแห้งปานใดมาทางบ้านบ่าวพรแห้งๆกว่าเก่าเนาะ ซึ่งทางมันเลดเป็ดป้าเนาะพี่น้องทางลื่นทางมื่นเนาะเดี๋ยวบ่าวพรใช้เบิ่งทางเนาะพี่น้อง นี่เด้ในเส้นทางเข้าบ้านเนาะ ดินพอดินดากเนาะพี่น้องเนี่ยผู้ ดินดากเนาะนี่ ขี่ ขับไว้บ่ได้เนาะพี่น้องเพราะว่า ขับไว้เลยสิตะเลินตะเลินลง ลงข้างทางถ้าลงไปแล้วเจอทะเจอแบบนี้แห้งกระเต็กเนาะนี่แห้งล่มบ่ว้าวนี่เนาะ นี่ค่อนข้างจะลำบากนะพี่น้องถ้าเวลายามฝนเนาะ อันนี้ทางนี้จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านบ่าวพรเนาะ ไปฮอดเฮือนบ่าวพรนะประมาณ สองจุดสอง กิโลเนาะพี่น้องจากทางดำเข้ามา สองจุดสอง กิโลฮอดเฮือนบ่าวพรเนาะ เพราะว่าเพราะว่าเส้นทางอยู่ทางบ้านไปบ้านอันนั้นก็เป็นทางแดงเนาะ แต่บ่ลื่นเพราะว่าอันนี้ทางก็จะเห็นใหม่เนาะพี่น้องลื่นแห้งเนาะ แล่นไว้บ่ได้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นแบ้เนาะ เพราะว่าคนลาวมักเลี้ยงแบ้เนาะพี่น้องนี่ ขายโตละพันสองพันได้แบ้นี่ เสียวเนาะพี่น้องลื่นแห้ง ยามพ้นนี่พรคิดง้ออย่างเดียวนี่แหละการไปการมาลำบากเนาะพี่น้องการไปการมาลำบากเพราะเส้นทางหลักๆนี่คือเส้นทางเนาะ ถ้าได้ทางอันลาดยามักต่อยทุกพื้นที่ก็โอเคเลยแหละ ประพรสะออนอย่างหนึ่งเนาะสะออนอยู่ทาง อ่าฝั่งไทยเนาะเส้นทางบ้านเพิ่น คือว่าคักเนาะพี่น้อง ปอน้ำพี่น้อง มาพรสิให้เบิ่งเนาะ ความมันตกแห้งนะพี่น้องแต่ว่ามันลิ้นยี่ๆก็จริงแต่ว่าลิ้นแต่เช้าพุ่นเนาะมึงแน่น้ำขังเนาะพี่น้อง น้ำขังจากเส้นทาง แต่ว่าน้ำขังเรื่อยๆเรื่อยๆมันบ่มีท่อลงกะ ทางและสิขาดเนาะพี่น้องบ่ทันเนาะถ้ามันลายก็น้ำสิตัดลงมาสิจริงๆแล้วก็มีเนาะท่อนี่ แต่ว่า ก็เจ้าถมแล้วก็เจ้าอัน คล้ายๆบ่หยังแหละคล้ายๆบ่ขวัด พอท่อนี่มันอยู่วังวังนี่เลยเนาะ เขาเขาเขาถม ถมแล้วเขาบ่ขวัดให้น้ำไหลเนาะนี่ เอาละพ่อพี่น้องตอนนี้ก็เดินทางกลับกันต่อเนาะ วันนี้บ่าวพรก็สิขอตัวล่ำลาพ่อแม่พี่น้องเลยเด้อ เนาะ จังใดใดก็บ่าวพรก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามา รับเบิ่งรับชม แต่ต้นจนจบเนาะบ่าวพรก็ต้องขอขอบพระคุณหลายๆเนาะ แล้วก็บ่าวพรก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เป็นกำลังใจให้บ่าวพรมาตลอดเอาละพ่อพี่น้องบ่าวพรขอตัวลาไปก่อนเด้อ สบายดีและ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง